น้อง หมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชโยค่ะ
ชื่อโยค่ะเป็นเป็นดาวสนามนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม
ดาววิงวิง
ดาววินวิน <laughs> แล้วทำไมนึกยังไงถึงเลือกมาถือ
เลือกไม่ได้หนูไม่ได้เลือก
เอาเลือกไม่ได้เหรอนายลงมาปั๊บเขาล็อกคอเลยเหรอ
เลือกไม่ได้
อ๋อถือถือว่าโชคดีถ้าเลือกได้หนูคงไม่เลือกนาย อย่าพูดความจริงอย่างนั้นถ้าเลือกได้หนูคงไม่เลือกนาย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วช่วงนี้ช่วงนี้ออกรอบบ่อยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกเลย อ๋อแต่ตอนนี้ตอนนี้น้องก็เป็นโสดรู้แล้ว แล้ว สัปดาห์หนึ่งเราได้ออกรอบกี่กี่ครั้ง
สาม
สามครั้งไอ้ไอ้ครึ่งรอบนะออกอย่างอื่นละ มันไม่ใช่ไม่ใช่ออกรอบละถ้าครึ่งรอบเนี่ย
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แค่นั้นเอง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้านายมาเนี่ยนายจะไป โฆษณาให้ว่า น้องโย ดูลายเก่งๆเมื่อกี้นะ โยซ้ายหรือขวา นายซ้ายแน่นอน พัดออกมานู่นเลย ออกขวา อย่าลืมนะครับน้องโยหมายเลขอะไรครับ หนึ่งเจ็ดแปดน้องโยหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ มีซ้ายบอกขวามีขวาบอกซ้าย โชคดีว่านายเก่งเลยเลยพัดได้ได้พา อันนี้พี่โต้งนะครับฝีมือการตีสุดยอด ฟับเข้าให้
โอ้ระยะใช่เลยเหล็กนะ
โอเคน่ากินน่ากิน
ถ้ากดหยุดก็ตอนนี้เหรอคะ
ไม่ต้องกดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวนายกดเอง
อ๋อ
เพิ่มเปลี่ยนเหล็กเพิ่มไม่ได้เพิ่มหน้ามันก็ไม่ชัด ก็เหล็กน้ำมันปกติ
ซ้ายนิดนึงน่าจะอยู่อ่ะ
ตกเลือดน้ำแล้ว
หายดีนะตอนตกน้ำก็ เคลื่อนกล้องตามไปเลยนะ อยู่ในถุงแน่ตรงข้างหน้าเรา เดี๋ยวไว้ดีนะ ทำไมออกซ้ายวะ ถ้ามันไม่มีรางวัล
เฉยเลย
พี่โต้งตียัง
เฮ้ยตกน้ำอีกเว้ย
ตีอะไรฮะ สามคนเลยอะโอ้โหมีออนอยู่คนเดียว
ปู่รอดรอดรอดปู่รอด
ทำไมตก เออตกซ้ายซ้ายจริงๆวันนี้ต้องซ้าย
กดถ่ายอ่ะ
ก็นายกดไว้ไม่ใช่
เออใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลุมต่อไปได้ อ่าอุตส่าห์พัดลง
ก็นายบอกว่านายกดไว้แล้วแล้วหนูก็ไปเดินดู
อุตส่าห์พัดลงนะเนี่ย
มันติกดท้ายถือบักโดน
อืมห้ามันนี่
หัวมันเอง
อ้าวหางกิน อ้าวยังอีกนับหนึ่งเลยนะพี่กบ หางกินแล้ว
แย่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  โอ้โหไม่พอหลุมก็ฝังไม่พอ อุ้ยอ้าวอ้าว ได้แค่สามพัน
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อเปียวค่ะ
ชื่อเปียวเปียวหรือเปรี้ยว
เปียวค่ะ
เปียวอ๋อมาขายขายนี่นานอย่างเนี้ย
ยังไม่นานค่ะ
ยังไม่นานเพิ่งขายได้สิบสองปีกันนั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วหน้าตาสวยขนาดนี้โสดได้ยังไง มันมันต้องมีเหตุอันน่าสงสัย
สำหรับหนูค่ะ
อืม
หนู ชอบเป็นอิสระมากกว่าค่ะ
ชอบเป็นอิสระอ๋อไม่อยาก
ไม่ไม่ชอบ
อ๋อไม่อยากผูกพันกับใครอ๋อ โสดด้วยชอบอิสระด้วยไม่ผูกมัดไม่ผูกพัน
ใช่ค่ะ
เออดีเนาะ เข้าท่าดี น้องเปรี้ยว
เปียวค่ะ
เปรียวเปรียวเปรียว
ใช่ค่ะ
เปรียวปาดเปรียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อคนนี้ที่เขาบอกว่าสวยที่สุดทุกซุ้มต้องมีซุ้มนี้นั้น เป็นคนที่สวยที่สุดแล้ว ทั้งหมดมีกี่ซุ้มเนี่ย
มีสี่คนมีสี่ซุ้มค่ะ
มีสี่ซุ้มอ๋อ โอเคโอเค สรุปแล้วที่นายพูดมานี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยใช่ไหม
แต่ก็ช่วยซื้อหน่อย
โอ้
ไม่น่าจะพอ
แรงอ่ะ
อะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้งนิกค่ะ
นุกนิก
ใช่ค่ะ
หมายเลขอะไรเอ่ย
สองหกสองค่ะ
สองหกสองอายุถึงยี่สิบห้ายังจ๊ะ
ให้ทายค่ะ
สิบแปด
ประมาณยี่สิบสอง
โอ้
สิบแปด
เกินแล้วค่ะเกินยี่สิบห้าแล้ว
ไม่เชื่อหน้าตาอย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่าจะเกินยี่สิบห้า
เกินแล้วเกินแล้วแอปเด็กเฉยๆใช่
สองหกสอง อ๋อสองหกสอง ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
เราเก่าสักยี่สิบสองยี่ยี่สิบ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
เด็กดีว่ะหน้าตาหน้าตาเด็กดีอืมหน้าตาเด็กดี
รับไปเลี้ยงได้ค่ะ
เอากินจุไม่ไหวหรอกอยู่บ้านมีแต่มาม่า
ไม่ไหว ไอ้กินมา
อยู่บ้านมีแต่มาม่า เลี้ยงไงจะไหว
งั้นหนูไม่คุยด้วยแล้ว
อือหือ ไฟแดงกับพริบนี่ก็คือกด มันยัดข้างล่างข้างหลังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มันแน่น
เฮ้ยสวยเว้ย
สวยลูกนี้
สวยงามสวยงามตีไม่ผิดเมื่อกี้ไม่ผิดตีออกขวาแล้ว
ไปโดนอะไรมา
ตีแต่ซ้ายขวาไม่ตบเลย
ไปโดนเบ็ดตวัดมาดี
มึงอยู่ใครนะ
เจอหน้าเจอหน้าเขาครั้งแรกเขาอยู่ตรงหัวมุม
เฮ้ยขวาเว้ย
น้ำแล้วมั้ง ตกน้ำค่ะ
ตอนแรกก็ตอนแรกก็ตอนแรกเป็นแปดใช่ไหมแล้วเออแล้วเปลี่ยนมาเป็นสิบสิบกว่า
ไอ้พี่เปียกบอกกิน
ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โหได้ไกลดีว่ะ
สวยงามพี่โต้งเสียงเพราะเสียงเพราะ
ขึ้นนะแต่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวดิ
นู่นเดินไปถ่ายจาก
นิดเดียว
เห็นหน้า
มันก็ขึ้นเลย
นั่นไหน
ขึ้นมันก็ขึ้นดิบอกว่ามันขึ้นนิดนึง
พี่โต้งห้าออนใช่ไหม เฮ้ยเก่งว่ะ
ลง พัดลงซ้าย ลูกนึงนะ ลูกกว่า หลงเลย โอ้เลี้ยวก่อนเลย
ดับเบิล พี่โต้งนับหนึ่ง <laughs> เอ้ยมือท้ายเรากินแล้วปู มือท้ายเรากินแล้ว
กับแรงทุกดอกเออกับแรง
แรงแกเยอะ
ต้องไปปลดแรงหน่อยวะ
แรงแกเยอะมากคนนี้
อะไรมาชักว่าสนามหลวง
พี่โต้งนับหนึ่ง <laughs> เอ้ยมือท้ายเรากินแล้วปู มือท้ายเรากินแล้ว
กับแรงทุกดอกเออกับแรง
แรงแกเยอะแรงแกเยอะมากคนนี้
ต้องไปปลดแรงหน่อยวะ
อะไรมาชักว่าสนามหลวง
โบกี้ครับดูเนี่ยกูพาแบบไม่ชะโงกลงก็ไม่ลงอะไรเงี้ย
โบกี้
ต้องพัดแรงกว่านี้แล้วต้องให้ลายมากกว่านี้
เสียมดูสามพัดทำไง
มันเดียวอ่ะอืมโบกี้ครับ
ดูตัวอย่าง
นี่นี่นี่ นี่ นี่
สามพัดอีกรอบ
โป
อ้าวเอา
โปพัดเพื่อชนแต่ถ้าไม่ลงสามพัด
ระยะเนี้ยระยะถนัด
นี่ยังไม่ได้สามพัดเลยเนี่ย
ระยะถนัดสามพัด
ว่าแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงผ่าต้นไม้ ห้าต้น
ของเราอะนะเล็งไปตรงกลางนะเมื่อกี้เนี่ย มันออกซ้ายเฉยเลย สวยงามพี่กบ
จุดแรงเกิด
ให้ผ่านสองต้นนี้ไปได้ดำๆอ่ะแล้วมันจะรอด
ไว้ให้มันรู้ไป
อันนี้กดแล้วนะ น้องก็อยู่ตรงกลาง
เหมือนฟังเหมือนอ่านหนังสือ
ไม่ใช่
อยู่อยู่วงอยู่วงเนี้ย
เขาก็บอกอย่าดังหนูเสียวอะ
ตามตลอดเลยเสียงอ่ะ อ้าวแต่เขาพานะครับ ใช่ไหมพี่โต้งหลุมนี้พาอีก
ตรงนี้แม่งมาไม่ได้
ใครเอาเบอร์ดี้เข้าไปผมเอาพาพอ
ที่ไม้ตามมันดีง่าย
เฮ้ยชิบหายเลยมึงออกขวาแล้วนายแม่งอ่านกินตลอดอะไหนโต้งเนี่ย
สวยงามสวยงามแต่
สวยค่ะ
<laughs> แน่นอนดูทรงไม่น่ารอด โต้งลื่นหรือดีนะครับหลุมเมื่อกี้ได้พา หลุมนี้อาจจะตกน้ำ เสียงเพาะเสียงเพาะ
ไม่ดีดีมันไม่เรียบ
สวยงามครับลูกนี้
นี่ก้มหน้าหล่อมากเลยค่ะ
ถ้าเงยหน้าขึ้นมาเราตกใจเหรอ
อืม บอบอ
ต้องไหลตกน้ำอยู่
นายกดถ่ายแล้วนะ นู่นต้องไปเดินถ่ายถ่ายฝั่งนู้นจะได้เห็นหน้านาย
ดูลายเขาดีกว่า
ขึ้นเยอะ โอ้โหเฮ้ยเบาแล้ว
ขึ้นจริง
ค้างคืน
อืม
เข้ามาเนี่ยลูกเขาแล้วค่ะ
แย่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายไป
มาร์กเลย
เบาไปนิดนึงปู พี่โต้งก็ยังเบาอยู่
พวกมันไปนู่นแล้วมันไหลเลยไงใช่ไหม ถ้าทะลุนี่ไหลเลย ยุ่ง ถ้าพาดีนะปู่วิ่งไปตกน้ำเลย
สวย
พี่ใช่ไหม ขอบคุณหยอย
โบกี้
ให้ลง
ดีนะลูกผมช่วยไว้ <laughs> ถ้าลูกผมไม่ช่วยนี่ออกนอกวงมาเลยนะเนี่ย ทีมกินแล้วหนึ่ง
เฮ้ยโบกี้ลงเลย
เอ้ากินพี่โต้ง ทีมผมกินแล้วหนึ่งเนี่ยรอกินคนที่สองเนี่ย
ใจร้ายมากเลย โอ้ยโบกี้ลง
เอา
ถามแคดดี้ก่อนว่าใช่ไหม
โอ้ยพ่อใหญ่
พ่อใหญ่คือว่าวจังซาน
อีสานเนาะโอ้ยพ่อใหญ่
นี่ไงเอาผลไม้ พ่อใหญ่ตังค์เติมพี่ไม่มีเรามีแต่ผลไม้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เป็นเครื่องได้บ่นี่
สองลูกสดๆเลย
เอานี่เอาดิ
บอกมันมันเทใส่แก้วดิเทใส่แก้ว
ลูกชิ้น
สีขาวอ่ะลูกชิ้นปลา
นี่ช่อแก้วหนูมีน้ำแข็ง
โอ้โหท่าทางมีความสุขนะ แดดก็ไม่มี น่ารักมากเลยครับพริตตี้สนามนี้โอ้โหน่ารักมากโอ้มี
ฟ้องนะ
อ๋อมี คือเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ผมดูแล้วมันเป็นเป็นเบียร์ ปลอดแอลกอฮอล์เออ no L <laughs> น่ารักน่ารัก
สวย
สวยด้วย
สวย
เริ่มที่รองชนะเลิศประเภททีมนะคะ Score out หนึ่งร้อยหกสิบหก in หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด Gross สามร้อยสามสิบสาม Handicap ห้าสิบ Net สองร้อยแปดสิบสาม รองชนะเลิศประเภททีมได้แก่ ทีมบูรพาค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะทั้งสี่ท่านค่ะคุณสรศักดิ์นะคะพลเอกวลิตค่ะพันเอกเจษฎา
พี่กบพี่กบถ่ายถ่ายภาพนิ่งหน่อยดิพี่กบ พี่กบพี่กบถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
โอเคโอเค
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยโอ้โหไม่ได้เลย รางวัลบูบี้เนี่ยหาหาดูยากนะเนี่ย
ใบประกาศ
ใบประกาศเอ้ยมีใบประกาศด้วย
ส่วนของกองทัพหนึ่งเนี่ยเป็นความสามารถในพวกที่ผ่านมา
กี่คนกี่คน
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ gross สามร้อยเจ็ด
รางวัลบูบี้ครับพี่โต้งได้รางวัลบูบี้
ที่ไหนจ๊ะ
กวนผมได้รางวัลบูบี้
ที่ไหนคะ สนามอะไร
พี่โต้งได้รางวัล
ใครสองร้อย
อีกแล้ว
บนเวทีเลยครับ
เราก็จะเหลือรางวัลสุดท้ายนะคะในคืนนี้
ใหญ่สุดของคืน
มันเป็นอะไรติดกับไฟฟ้า